ມີຫຍັງກິນແດ່ທາງນີ້ ໄຂ່ປີ້ງ ຫຍັງໄຂ່ລູກ ເອີ ປີ້ງປາວະ ປີ້ງໄກ່ ປີ້ງຕັບ ເປັນຂອງກິນສຸກຕົວນີ້ ໂອ້ ເອົາຂອງກິນສຸກບໍ່ຫຶ <laughs> นนท์เอามา ทางลุ่มนี่คือมุกคักเลย นี่ เออบ่มีดอกได้ เอาตัวเลือกด้วยซะ เลือกมาดู
มักดอกหลายๆบ่
นี่บ่ขอนนท์ต้นต้นไม้ <laughs> สบายดี สวัสดีพี่น้อง ต้อนรับเข้าสู่ช่องบักกุ้ง มื้อนี้ก็ออกมานอกบ้านพี่น้องเอ้ย มาตลาด มากับอ่าครอบครัวคือเก่า สามีน้องอนนท์ก็มาตลาดมื้อนี้ก็จะมาซื้อเป็นของอยู่ของกินแล้วก็มาเลาะซื้ออ่าพวกเครื่องใช้ ตลาดบ้านเฮานั่นแหละพี่น้อง ตลาดโพไซ ไปทางไหน คือมาพากันมายืนตากแดดอยู่นี่ไป
ย่างเลาะแล้วแบบ
ไปเบิ่งของกินกันไป
สบายดี สวัสดีจ้าพี่น้องอ่ามื้อนี้มาตลาดอยู่บ้านโพไซเด้อพี่น้อง
นนท์
พากันมาเลาะไปดีลงป่าลูก
โอ้ยแดดแดดไปไปไปเข้าไปไปลูกเข้าไปหาเบิ่งของอยู่ของกินจังไดจึงมาเลาะเบิ่งเครื่องใช้
อ้ายไป
ตลาดบ้านเฮาแหละพี่น้องเอ้ยก็บ่ไกลปานใดประมาณ โอ้ไกลเติบเด้อเนาะสิพี่น้องบ่ไกลเด้อ
ห่างจากเฮือนไกลเติบได้
ไกลเติบได้
เออ
หลายกิโลอยู่
โอ้ย
ไป
มาไปซื้อขนมน้องนุ่นเด้ขนมจากจากข้างหลังลูกข้างหลัง
ข้างหลัง
อืม
หมาน้อยก็มานำเด้อหมาน้อยนี่ก็
มาแล้วอะเพิ่นอยากได้อันของกินเพิ่นแล้วก็ของเล่นอ้าวขนมน่ะเด้
โอ้เฮ้ยขนมทอดนะเฮ้ยขนมทอดนะ
อืม
ซื้อขนมทอดเออมีหยังกินแหน่ทางนี้ ไข่ปิ้งหยังไข่ลูกเออปิ้งปลาวะ ปิ้งปลา ปิ้งไก่ ปิ้งตับ เป็นของกินสุกตัวนี้ โอ้ เอาของกินสุกบ่อ่ะซื้อหยังนะ
ทอด
ซื้อขนมทอด ຫຶ
นี่เราอยากจะได้พัก
ນົນ ມາ
ไปหมู่บ้าน
ຂາຍຄົນດຽວບໍ່ ຂາຍດີຈະບໍ່
บ่ได้ขายอยู่ซุมผู้เฒ่าขายแล้ว
<laughs> ໄປ
เอาก่อนบ่มาใช่
ມີບໍ່ໜ້າຢາກໄດ້ນົນ
เอาไปแล้วลูกเลือก
ເປັນຂະໜົມເດັກນ້ອຍໃນທາງນີ້ ໃສໃສ
เอาตัวไหน
ນີ້ບໍ່ໄຂ່ດາວ
คุกกี้นี่บ่
ຄຸກກີ້ນີ້ ຄຸກກີ້ນີ້ ເອົາບໍ່ລູກຄຸກກີ້ນີ້ ຕົວໃດຕົວໃດ
มาม่าเลือกเอาบ่บ่เค้กบ่เห็นไหม
ນີ້
นี่เค้ก
ອັນນີ້ບໍ່ຄັບ ຕົວໃດລູກຕົວໃດ ເອົາບໍ່ຕົວນີ້ບໍ່ລູກ ຕົວນີ້ຕົວນີ້ຕົວນີ້ ຕົວໃດເລືອກເອົາດູ ດຽວເອົາ
อันนี้อันเท่าไหร่ สิบพัน
ເອົາ ຕົວນີ້ເອົາຕົວນີ້ໃຫ້ລູກ
พัน นี่นะ
ນີ້ເນາະ
อ่าอ่าของเก่าเอา
ໄປ ພຸ້ນລູກພຸ້ນພຸ້ນ ຫຼົງທາງເລີຍ ລູກ
แต่อันเดียวเท่าพอแล้ว
ຫຼົງທາງເລີຍ
อ้าหมังโม่
ໝາກໂມ ໝາກສາລີ
เอ็ม
ແຕງ ຖົງສິບຖົງຊາວພຸ້ນເດ້ ໄປເບິ່ງປາດຸກດູ ປາດຸກປາຫຍັງນີ້
ว้า
ປາດຸກປາດຸກ
มาดู มีปลาดุกเด้อ
ບໍ່ມີບໍ່ ປານິນບໍ່ນີ້
ปลา
ອັນນີ້ປານິນ
ลงมาบ่ฮอด
ປານິ ນ
เบิ่งไปไป
ປາດຸກຂາດຕະຫຼາດ ຈະປົ່ນປາ ປົ່ນປາດຸກ ເຈ້ຜັກເດ້ ມີແລ້ວບໍ່ຜັກນີ້ ຮະ ປາດຸກບໍ່ມີ
เอาสี่พัน
ນີ້ນີ້ນີ້ ບົວ ຜັກກາດດອກ ເອົາບໍ່ຜັກກາດດອກນະ
เอา
ຫຶ ເອົາບໍ່ ອືມ ທາງລຸ່ມນີ້ ທາງລຸ່ມນີ້ຄືໝົກຄັກເລີຍ ນີ້ ເອີ ບໍ່ມີດອກນະ ເອົາຈະເລືອກດ້ວຍຊະ ເລືອກດູ
มักดอกลายๆบ่
ເອີ ແລ້ວແຕ່ເຮົາແຊບໆ
อ๋อผักหวานโอ้ยเราจะซื้ออันนั้นเด้อ่าเป็นยัง
ອ່າ ຊຸກີ້ ໂອເຄໂອເຄ ເອົາເລີຍຄັບຜົມ
สามมา
ເອົາສາມມັດ ສາມມັດເລີຍ ເອົາສີນີ້ນຳ
สีดินนี่
ສີອິດນີ້ບໍ່ ປະສົມເນາະ ເອົາ
มักก็ได้
ນີ້ກໍໄດ້ ນຳກັນເນາະ
อ่า แค่นี้โลสามสิบ หาพัน ครึ่งโลละ มัดสองพันสาม
อันอันนี้มีแล้วบ่เฮานี่ผักนี่มีแล้วบ่
ฮะมีอยู่
มีอยู่บ่โอเคจ้ะมีแล้วพอ
มาคมเนาะผักกาดน้อยเท่าไดเท่าไดบ่ล่ะ
อานนท์ได้ยังลูกอานนท์ได้ยังอานนท์ได้ยังอานนท์
พ่อไง
หมดหรือยังแนวซื้อ
ยัง
ยังอยู่บ่
ไปเบิ่งอัน แทงหยอ
โอเค
ไปดูปะ
ไปเห็นไหมเดิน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 ไปเลยพวงมาลัยรถเลี้ยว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 ซ้ายเลี้ยวซ้าย <laughs> จะได้ปลาดุกกับบ่มีเนาะ
มีมีแต่ปลานิ่ง
สิไปลงป่าอยู่หนองแล้วจ้ะนะอ่ามีอะหยังแน่ท่านนี่
สี่สิบห้าสิบเอ็ดเอาแต่ห้าสิบ
แครอทแครอท
เลยลูกยอยอยอตัวยาวฮะหรือสบายนางอะนะบ่มีหมด
เอ่อสบายนางบ่มี
สบายนาง
ใส่จังได๋อันยังได้บัดนี้
สบายนางหมดมีแต่พักเลยเนาะเอาเป็นอันนั้นบ่
หึ
ปลาหมึกบ่หรือว่าเอาเป็นแบบดอกลูกชิ้นบ่ใส่
อ่าจังไดก็ได้เอาลูกชิ้นแซ่บบ่
กินแซ่บเนาะ
อ่าลูกชิ้นแซ่บจักสิบสามพันอ่ะโอเค
สามพัน เอาสามพันมักเล่นสองโลเอาลูกชิ้นก็ได้แหละมีลูกชิ้นแซ่บบ่มีเอาสามพันมันมาเป็นทงครึ่งโลสามสิบลูกบ่ได้แบ่งนะโอ้มันนี่บ่อืม
อือหือ ที่ตอนนี้บ่อันแบบเป็นอันนั้นบ่มีบ่เป็นโลตอนนี้
แบบเป็นธงห้าโลบ่มีมันมันมาลูก
เท่าไรก็ดีฮะสี่สิบเอาอะไรโลหนึ่งได้หัวใจหัวใจ เออ
เป็นเก้าสิบ
เอาบ่ลูก
บ่เอาได้อันเดียวแล้วพอ
บ่เอา แกงห่ออยู่ไวๆ อืมทางนี้ทอดแล้วนะ
เอาทอดบ่
ทอดร้อนๆเลยซื้อไปแล้ว <laughs> ทอดร้อนๆเลยฮะ
ซาลาเปาสองอันห้า
เออเอาซาลาเปาซาลาเปา
อืมก็ได้ อันนั้นที่สิมักกิน
เออเออเออ
เอาเท่าไหร่นะ
สิบ
เอา
สิบพันแล้วก็ได้
เอาสิบก็ได้อะ
สิบพันเลยก็ได้ ร้อนๆได้เนี่ยเนาะ
ทอดแหละหาเกาออก
เออ โอเค
บ่เห็น
หึ
อืมซื้อไปแล้วจี <laughs>
อ้าวแค่ได้ไปทอดอยู่คู่มือ
โอ้ยโดนโดนโดนๆมาเทื่อเลยตลาดกะ
มีแต่มื้ออื่น
<laughs>
โซ่อย่างนี้
เด้ขอบใจไปไปต่อเลยไปต่อ
มีเรื่อง ตรงนี้ต้ม ฟัง
หมดบ่ หมดแล้ว หมดแล้วหมดแล้วไปไป หมดเลยนะ
ขายกะเพรา นะ
ขายดีบ่ทางนี้ ขายดิบขายดีจะรับบ่แม่ค้า แปรงสีฟันอ่อนบ่จัน
ที่บ่แข็งเนาะ
อ่อนบ่
อ่อนนี่
เออเอาตัวเคตัวนี้
จุดก่อนเราเราซื้อไปมันมันขัดบ่ได้มันแข็งแข็ง
เออ
เอาสองอันเด้อ แข็ง อืม
มีหยังแหน่ทางนี้ ปลากระป๋อง
เอายังถึงเนาะเอาเอาแคบเด้อ
อืม
อันนี้เด้
เอาสองแม่ลูกเพิ่นยังมาเลาะเบิ่งเสื้อผ้า ที่ว่ามีตัวถึกใจ
โดนๆมาเถื่อกะเลาะให้ทั่วก่อนพี่น้อง
อืม มาได้เต็มที่ได้ครับมาเทื่อเดียว <laughs> โดนๆเราจะได้มา
ได้ใช้งามๆเนาะ
งามก็ถือซอยได้แม่
<laughs>
ซอยได้แม่แล้วก็เมื่อนี่
ก่อนเด้อ นี่ก็เกิบเนาะเกิบหลาย
ยังเชียว มาเอาเงินลูก
เสื้อวัยรุ่น ส่วนส่วนหลายจะเป็นเสื้อแบบ เสื้อแบบกันหนาวเนาะ เสื้อยาว
มีแต่เครื่องเนาะโซนนี้ โซนนี้มันจะเป็นจะพวก เสื้อผ้า ໃສມີຕົວໃດຖືກໃຈແດ່ບໍ່ ມີບໍ່ຕົວຖືກໃຈ
ไปไปย่างย่างไปก่อน ก่อนไปก่อน โอ้ยมึงมีคนหลายเลย เอาลูกเอา เอาดิ เอาเด้อ งาม ก็คือแบบมันเป็นแบบ
ອ້າວ ຍ່າງໄປເລື້ອຍໆ ໃສຖືກໃຈຕົວໃດແດ່ ເຫັນຢູ່ບໍ່
มันก็มีแต่แบบว่าอ่า
ມີຢູ່ ບໍ່
ส่วนหลายแบบเสื้อยืดก็จะเป็นแบบว่าหลักแสนอยู่นะ
ອ່າ ເຫັນຢູ່ບໍ່ ເສື້ອຜູ້ຊາຍມີຢູ່ບໍ່
ส่วนผู้ชายจะเป็น ส่วนหลายจะเป็นเสื้อวัยรุ่นนะ
ອືມ
วัยรุ่นแขนยาวประมาณนี้
ມັນໝົດໄວເຮົາແລ້ວບັດນີ້
อืม
ບໍ່ຊະມີ
จักหน่อยมันก็หมดแล้วยามหนาวนะ
ໝົດ ໝົດໄວຂອງເຮົາແລ້ວບໍ່ ໄດ້ໄດ້ສອງແມ່ລູກ ໄດ້ຈັກຊຸດແລ້ວຄັບມື້ນີ້
ยังบ่ได้จะสุดเลย
ຍັງບໍ່ໄດ້ຈັກຊຸດ ບໍ່ມີຕົວຖືກໃຈ
บ่ส่วนหลายเป็นเสื้อแขนยาวนะพี่น้อง
ເອີ
ว่ามันก็จักหน่อยก็วิดอันยามหนาวแล้วเนาะ
ຕາມລະດູມັນນັ້ນແຫຼະ
อ่าตามฤดู
ໂອເຄ ໄອ້ສະຄັນບໍ່ມີຕົວໃດ ເອົາແລ້ວໄປເດ້ ເຮົາກັບເດ້
ก็ ก็สิเลาะกลับไปรถเอาพุ่นแหละ ได้ ของอยู่ของกินพอแล้วพี่น้อง สีเด้อเนาะ
ເອົາສີໃດ
ดีบ่ เอาสีนี่
ຢາກໄດ້ອັນຫົດຕົ້ນໄມ້
เอาทะเล
เออ มันแพงในมือ สีบัวบ่สีนี่บ่เออ
ບໍ່ ວ່າສີ ສີນີ້ສີ ຕົ້ນ
นี่เด้อบ่มักแต่สีบัว
ອືມ
สีทะเล
ต้นไม้อยู่เรือน อร่อย
ນີ້ເອົາເລີຍ ນີ້ບໍ່ຂອງນົນ ຕົ້ນຕົ້ນໄມ້
ใจ
<laughs>
ใจเด้อล่ะเด้อ
ເອົາ ນ້ຳທີ່ນີ້ລູກ ນີ້ນີ້ນົນ ເອົານ້ຳທີ່ນີ້ ເຈົ້າກໍຫົດຕົ້ນໄມ້ທ່ານີ້ກໍຈູ້ຈູ້ຈູ້ ນີ້ໄປ
เออหดต้นไม้คักแล้วฮะ
ໃສ່ຖົງ ໂອ້ຍ ໃສ່ຖົງ ໃສ່ຖົງ
มีใส่ธงน้ำอีกได้
ໃສ່ ຖົງ
แบบหนึ่งลูก นี่ตรงนี้นี่นี่ต้นละทงน้อย
ຂອບໃຈ ອະ ຂອກຄັກອະລີຂອນນລູກເນາະ
แต่รดต้นไม้แล้ว
ຫົດບົນ ມືເລີຍເດີ້ ເມື່ອນີ້ຫົດເລີຍ
ต้นไม้เจ้าแฮ่งหลายอยู่เรือน
ໄປ ມາ ໄປໂລດ
ของ
ໄປ ເລາະກັບພີ່ນ້ອງເອີຍບັ เลาะไปหารถจักรก่อน ก็สิเมื่อยังสิอ่าไปว่าสิไปลงหนองไปเอาหอยก่อนว่าสิไปงมหอยเอาเมือไว้กินอยู่เรือนเราเพราะว่ามันอยู่ไกลเติบเดะสิเที่ยวเอามาซื้อเครื่องก็คือสิเสียน้ำมันรถนั่นหลายเที่ยวเอามาเทื่อเดียวก็ต้องซื้อให้มันคุ้มค่า
น้ำมันน้ำ
ห้อยไว้ไสอันนี้เขาว่าห้อยใส่ข้างเอา
แม่แม่เลย
ห้อยใส่ข้างบ่ห้อยใส่
มาไปทางก็ต้องเขียนจะได้ไหมพาไป
ขี่รถจักรไปเลยลูกจังนั้นลูก
อ่ะ
เพิ่นมีแนวอยากได้กินนี่บ่คือว่าเห็นอิหยังเห็นหยังลูกเจ้าอยากได้หยังลูก
เจออะไรเนี่ย
อุลตร้าแมนเบิดสองไปเดี๋ยวพ่อพาไปซื้อกายมาแล้วบ่บอก
บ่บอก บ่บอกแม่เลยจ้ะ
มาฮอดรถเพิ่นว่าอยากได้
เออ แม่บ่เห็นแม่บ่ฮู้เด้อจ้ะพาแม่ไปเด้อ
อืม <laughs>
<laughs>
อยากให้นะโอเคบ่สบายดีก่อนลูกสบายดีก่อนอ่ะสบายดีแล้วพ่อสิซื้อให้สบายดีก่อนลูกสบายดีสบายดีดีๆถูหญ้าข้างแน่
เจ็บบ่ งานเด้อ
ถูหญ้าข้างแน่
งานน่ะไปจีแหบ่ฮะโอเค
<laughs>
เฮ้ยหมาหน่อยเอ้ย
อยากได้แล้วก็งอแงแล้วเพิ่น
จักอยากได้พี่ช้าง
ไปไป
ไปไปไปขี่รถไปลูกขี่รถไปแล้วก็เมื่อเลยค่ะ
เอาเจ้าขับเด้อ
ขี่รถแล้วก็เมื่อเลย
อืม
ไปขี่รถขี่รถ
ไป
ขี่รถไปซื้อแล้วก็เมื่อเลยลูก
อานนท์บ่ขับรถนี่บ่นนท์อานนท์ได้ขับรถนี่ได้นี่
นอนพาไปไปซื้อบอนได้
อานนท์พาไปเออ
บอนได้ลืมบ่ลืมแล้วบ่จักเนี่ย
บ่ได้บ่ได้
บอนได้ลูก
เห็นในแซง
<laughs> จะฟ้องลืมเนี่ย
นั่น
<laughs> ทึกเลยเนี่ยถูกหันตะพูดแล้วว่ะ <laughs> ใช่
ใส่เห็นในใส่
อุลตร้าแมนตัวใดเสื้อบ่หรือว่าของเล่นหึของเล่น
ใส่เห็นในใส่จอดนี่ก็ได้เลยใส่เห็นในใส่บ่ลูกจะเห็นในใส่ลูก
<laughs>
ไปไปลงไปหาไป
ไปลงดิ
ไม่ตกเลย
ตกแล้ว
คำครับ
ของตกแล้วไปลงไป
ไปไปหา
ไปบอกพ่อไปอยู่ไส
เก็บเก็บเก็บ เก็บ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 
เดี๋ยวว่ามันสิเก็บเอง
ไป อยู่ใส่บันได
นี่ลูกทางพี่ทางพี่มายาง
พี่ได้จะเห็นอยู่พี่ลูกอยู่พี่
<laughs>
แต่พี่ลาหย่างผ่านอยู่ใส่จะเห็นในใส่เจอบ่บันไดจะเห็นนะอยู่นี่ไปครับไปสักคันอยู่นี่แหละครับไป ไปไส
นี่ได้มาแล้ว
ไปเลาะจนเมื่อยอยู่บ่อนใดอยู่ร้านใดล่ะนี่
พูน จนหันแรกที่เฮามัน
โอ้ย
หลอกเข้ามาพูเพิ่นก็บ่จือนะ
เพิ่นก็ลงหมดบ่
นี่เด้ นี่เด้
โอ้อันนี้โอ้
นั่นเด้ ฮะ
ย
นี่แหละ
สิเดี๋ยวอีสั่งซะดอก
ตัวหนึ่งสิบห้าบ่ได้เด้อน้อยๆแบบเนี้ย
อืม สองอันนี้สามสิบ
อืม
สามหมื่นสองอันนี้
<laughs> บอกเพาะเด้อ
หมดบ่น่าจะได้นี่ลูก
แต่อันใหญ่อยู่ไส
เอาอีกบ่หมดแล้วบ่น่าจะได้นี่
อันใหญ่เด้เพิ่นว่าอันอันใหญ่บ่กูเฮ็ดแตกแล้ว
เออ
<laughs>
เฮ็ดแตกตอนใด
อยู่เรือนลูกเอ้า
ไป
อ่าบอกไป
กลับบัดนี้
ไป
โอเคพี่น้องเอ้ยไปพ้อกันอยู่เรือนพุ่นล่ะบัดนี้
พอกันเฮือนอีแม่ไปไป
ลงบ่หนองน่ะลงบ่หรือจั่งใด
ลงมาแล้ว
ทางเบิ่งเนาะคันลงก็ดีได้มื้อแนวมื้อกินแลงนำตอนนี้ก็กลับมาฮอดเรือนอีแม่แล้วพี่น้องเอ้ยก็ยังบ่ทันฮอดเรือนได้ซินี้
แต่ ยังยังยังมันฮอดได้พี่น้อง
ตอนแลงพุ่นแหละจะขี่เข้าไปเรือนเราพี่น้องเอ่อมากระเทินมาแล้วก็สิอ่าขนเครื่องขนของเข้าไปเลยเนาะขนเครื่องขึ้นรถไถแล้วก็เอาเข้าเรือนเราตอนแลงพุ่นแหละจั่งสิได้เข้าไปว่าสิลงหนองก็คือสิบ่ได้ลงแล้วพี่น้องมื้อนี้อ่าสิอ่าขนเครื่องขนของยังมีเวียกต่อเดะ
แม่น เพราะว่าเครื่องบางส่วนเราก็ยังเอาเมือบ่หมดพี่น้อง
ก็เลยลงเป็นเป็นมื้อหน้าเออ อ่าอยาก
อ่า
เฮ็ดเวียกให้แล้วหมดแล้วก็เพราะว่าวันจันทร์วันจันทร์สิมาในจันทร์หน้าเนาะเราสิได้ขายเครื่องสิได้เปิดร้านขายเครื่องเพราะว่าถ้าหยุดไปโดนแล้วก็ขาดรายได้ไป
อ่าโรงเรียนก็เริ่มเข้าปกติแล้วเด้อพี่น้อง
ก็ตอนแลงพุ่นแหละจั่งสิได้ฮอดเรือนเรา
<laughs>
อ่าล็อกไว้เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยล็อกอ่าใส่กระจกกระแจไว้เรียบร้อย
แม่น
เสียงรถ
เสียงรถดังดังอยู่นี่
เสียงรถดังขนาดเอาพี่น้องคลิปนี้ก็สิได้ขอจบเพียงเท่านี้จั่งใดก็ต้องขอบคุณขอบใจเด้อพี่น้องหมดทุกคนทุกคนที่ติดตามแล้วก็รับชมเป็นกำลังใจให้อ่าคลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้องจั่งใดก็เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อพี่น้องเป็นอ่ากำลังใจให้บ่าวกุ้งกับครอบครัวเฮ็ดคลิปต่อไปแล้วก็ที่สำคัญก็เบิ่งโฆษณาให้แหน่จะได้มีรายได้เสริมเข้ามา
อ่าขอบคุณขอบใจหลายๆเด้อพี่น้องอ่าแม่น แม่นพี่น้อง
<laughs> โอเคพี่น้อง
<laughs> เจอกันคลิปหน้าพี่น้องสบายดีเด้อสบายดี
บาย